สวัสดีนะคะทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับ ช่องของอาจารย์ฝนอีกแล้วนะคะอาจารย์ฝนการเงินนะคะในเรื่องวันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะก็คือเรื่องของงบการเงินส่วนบุคคลค่ะนะคะตัวนี้มีความสำคัญมากๆจริงๆนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องของงบการเงินส่วนบุคคลนะคะเรามาดูกันก่อนว่าความสำคัญนะคะของที่มางบการเงินส่วนบุคคลมันคืออะไรนะคะสิ่งที่เราต้องทำก่อนเลยนะคะทำความเข้าใจก่อนเลย นะคะมันจะมีสองคำด้วยกันที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการเงินก็คือหนึ่งสภาพคล่อง นะคะ สภาพคล่อง คำนี้ สำคัญมากนะคะคำนี้สำคัญมากสภาพคล่องหรือ liquidity นะคะกับอีกคำหนึ่งคือคำว่าความมั่งคั่งหรือ wealth นะคะ สภาพคล่องคืออะไร นะคะสภาพคล่องหมายถึงว่า มีกินมีใช้มีเหลือเก็บอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้อยากเที่ยวได้เที่ยวอยากเก็บก็ได้เก็บ นะคะ ดังนั้นแล้วมันสำคัญอย่างไรกับความมั่งคั่งล่ะ นะคะการที่เราจะมีความมั่งคั่งได้มันต้องเกิดจากการสะสมสภาพคล่องไปเรื่อยๆนะคะจึงนำไปสู่ความมั่งคั่งได้นั่นเองนะคะความมั่งคั่งหรือ wealth คืออะไรคะ คือสภาพคล่องที่สะสมแล้วในรูปแบบของทรัพย์สินต่างๆที่วัดเป็นมูลค่าทรัพย์สินได้ เนาะนะคะเราทำความเข้าใจสองคำนี้ก่อนเราทำความเข้าใจสองคำนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะของการที่จะก่อให้เกิดความมั่งคั่งและสภาพคล่องที่ดีได้เราต้องเข้าใจเรื่องของการ ทำงบการเงินส่วนบุคคลนะคะ งบการเงินนะคะ ส่วน บุคคล อ่านะคะตรงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะสำคัญยังไงเดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนนะคะ ส่วนประกอบสำคัญของงบการเงินส่วนบุคคลจะมีสองส่วนที่เราต้องทำด้วยกันนะคะคือส่วนที่หนึ่ง เราเรียกว่า งบรายรับรายจ่ายนะคะหรือ income statement นะคะ income statement ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะประกอบด้วยสี่ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะส่วนที่หนึ่ง รายรับ รายรับหมายถึงอะไรโอ้โหง่ายมากนะคะหมายถึงเงินเดือนใช่ป่ะ ค่าจ้างอ่าโบนัสใช่ไหมคะสำหรับใครได้โบนัสนะคะ โอ ที อ่าอันเนี้ยนะคะ ค่าเช่า นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ค่าลิขสิทธิ์ต่างๆนะ อันนี้จะอยู่ในส่วนของรายรับทั้งสิ้น เงินออม อ้าว ทำไมเงินออมมาก่อนเลยนะคะ รูปแบบใหม่ค่ะ เราจะหลังจากที่เราได้รับเงินมาแล้ว เราต้องเก็บเลยนะคะ ไม่ใช่เอามาจ่ายเนาะ ดังนั้นเงินออม เงินออมก็คือเราตัดออมนะคะ ตัดออมเลยหลังจากที่ได้รายรับมาซึ่งอย่างน้อยนะคะ อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ในส่วนของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในที่นี้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายที่เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายคงที่ คงที่คืออะไรคะ จ่ายเท่าๆกันทุกเดือน เช่นผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะคะ อันเนี้ยค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าห้อง จ่ายเท่ากันทุกๆเดือนคือรายจ่ายคงที่นะคะ กับอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่ารายจ่ายผันแปร ผันแปรคืออย่างไร ใช้มากจ่ายมาก ใช้น้อยจ่ายน้อย เช่นพวกค่าน้ำไฟ ค่ากิน ค่าเที่ยว ค่าเดินทาง โอเคไหม นี่คือผันแปรนะคะ แล้วก็มาในส่วนของสุดท้ายก็คือคงเหลือ คงเหลือคิดอย่างไรไม่ยากเลยนะคะ คงเหลือคิดจากรายรับลบด้วยเงินออมนะคะ ลบด้วยคชจนะคะ ขออนุญาตย่อว่าคชจนั่นคือค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ นี่คือสี่หมวดหลักๆที่เราต้องทำนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ไอการทำรายรับรายจ่าย งบรายรับรายจ่ายจะเป็นที่มานำไปสู่ liquidity หรือสภาพคล่อง เราจะรู้ว่าสภาพคล่องของเรามีมากน้อยแค่ไหน มีหรือไม่มีเลย หรือเสมอตัวอะไรแบบนี้นะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะ อีกงบหนึ่งที่เราต้องทำ เราเรียกว่างบแสดงสถานะทางการเงินหรือ Statement of Financial Position นะคะ มันประกอบด้วยสองส่วนสำคัญด้วยกันนะคะ ก็คือเราจะแยกสองหมวดด้วยกัน คือส่วนของทรัพย์สิน นั่นคือ assets นั่นเองนะคะ กับส่วนของหนี้สินนะคะ หนี้สินก็คือเรียกง่ายๆเนาะ debt นะคะ อ่า มีสองส่วนด้วยกัน ทรัพย์สินกับหนี้สิน ตรงนี้ง่ายค่ะนะคะ ตัวงบแสดงสถานะทางการเงินตรงนี้บอกเลยว่าจะต้องทำอย่างน้อยปีละ หนึ่งครั้งนะคะ เพื่ออะไร เพื่อรู้ว่าการใช้ชีวิตของเราในหนึ่งปีที่ผ่านมาทำให้ทรัพย์สินมันงอกเงย หรือทรัพย์สินมันลดน้อยลงไปนะคะ ทรัพย์สินงอกเงยหรือลดน้อยลงไปนะคะ ทรัพย์สินคืออะไรบ้างล่ะ โอ้โห เงินฝากก็ได้นะ บ้านที่ดิน รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์กองทุนประกันชีวิต ทรัพย์เอ่อของมีค่าเนาะ กระเป๋ารองเท้ามีค่าสร้อยคอทองคำทองแท่ง เครื่องเพชรแหวนอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือทรัพย์สินหนี้สินคืออะไรหนี้บัตรมีไหมหนี้กู้บ้านมีไหมหนี้รถมีไหมหนี้นอกระบบมีไหมอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือส่วนของหนี้สิน เราจะรู้สถานะทางการเงินทำอย่างไร ก็ง่ายๆค่ะ เอาตัว assets นะคะ ก็คือทรัพย์สินลบด้วย debt นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยส่วนนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสถานะเป็นบวก แบบนี้คือเป็นไงคะ สถานะเป็นไง ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บวกลบกันแล้วเป็นลบ อันนี้คือสถานะทางการเงินไม่ดีแล้วนะจ๊ะหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินแบบนี้ไม่ดีนะจ๊ะ โอเคไหมคะ เข้าใจ concept กันก่อน ดังนั้น เมื่อเข้าใจ concept กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำงบรายรับรายจ่ายกัน จะเห็นว่าอ่านนะเดือนปัจจุบันคือเดือนกรกฎานะคะ สิ่งนี้ให้ทำเราให้ทำล่วงหน้าจ้า ล่วงหน้าอย่างน้อยหกเดือนจ้ะอ่าก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคะ ทรัพย์สินอ่ะลืมดูตรงนี้ ทรัพย์สินตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึง wealth ก็คือความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ ทรัพย์สินลบหนี้สินบ่งบอกถึง wealth ก็คือความมั่งคั่งนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของรายรับรายจ่าย งบรายรับรายจ่ายทำยังไง ง่ายสุดๆไปเลยนะคะ ง่ายสุดๆไปเลยขอขยายหน้าจอนิดหนึ่งนะคะ งบรายรับรายจ่าย รายรับสมมติว่ารายรับเรามีทางเดียวนะจ๊ะมนุษย์เงินเดือนเรามีทางเดียวเลยก็คือเงินเดือนอ่ะสมมติว่าเงินเดือนได้มาสามหมื่นห้าอ่าสามหมื่นห้าได้เท่ากันทุกเดือน ใส่ไปเลยจ้าหกเดือนล่วงหน้าเลยนะจ๊ะสามหมื่นห้านะจ๊ะได้เท่ากันทุกเดือน ไปเร็วนิดนึงนะคะสามหมื่นห้านะคะ ใครมี Excel ทำใส่ Excel ได้เลยนะคะ เพื่อการง่ายกับการคิดคำนวณนะคะอ่ะหลังจากนั้นพอรายรับเสร็จแล้วนี่อันที่หนึ่ง checklist เราอันที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันต่อมาเรามาในส่วนของเงินออม อาจารย์บอกแล้วว่าเราต้องออมอย่างน้อยกี่เปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ เราต้องออมอย่างน้อยไหนจออยู่ไหนสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องออมอย่างน้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นสามหมื่นห้าเราต้องออมอย่างน้อยสามพันห้า นะคะสมมุติว่าออมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สองพัน แปลว่าเราจะต้องออมในธนาคารอีกเท่าไหร่คะ พันห้าร้อย เป็นอย่างน้อย ใครออมมากกว่านั้นยิ่งดีนะคะอ่า บางคนถามว่าอาจารย์คะ การออมในรูปแบบของเล่นแชร์ เป็นออมไหมคะ เป็นนะคะ ถ้าเราไม่รีบเปียร์ค่ะนะคะอ่าก็เป็นนะคะ ถ้าเราไม่รีบเปียร์นะคะ ก็เป็นการลงทุนเก็บเงินอย่างหนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ต้องดูถึงความ น่าเชื่อถือด้วยนะนะคะ แชร์ออนไลน์นี่อันตรายนะคะ เราไม่รู้ว่า ท้าวแชร์และลูกแชร์เป็นใครนะคะ ก็จะเกิดปัญหาได้นะ ตามที่ได้เห็นข่าวกันนะคะอ่ะ ตัวต่อมานะคะ เรามาที่ รายจ่ายคงที่ คงที่คือจ่ายเท่ากันทุกทุกเดือนนะคะอ่าสมมติมีจ่ายภาษี นะคะ ภาษี เงินได้เนาะก็สมมติอยู่ประมาณ ห้าร้อยแล้วกันอ่ะภาษีเงินได้ นะคะ จ่ายห้าร้อยอ่าอันนี้ถ้าถ้าใครเงินเดือนเข้าข้าราชการก็หักหน้าที่จ่ายไปเลยใช่ไหมนะคะค่าเช่าบ้านสมมติว่ามีค่าเช่าบ้านด้วยสามพัน ค่าเช่าบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายคงที่ทั้งสิ้นนะคะ อ่ะใส่ลงไปเลยค่ะนี่คือรายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายแน่นอนอยู่แล้วน้ำไฟโดยประมาณนะคะ สามพันได้นะคะ ราวๆนี้ เดี๋ยวนี้ค่าไฟก็แพงเนาะน้ำก็แพงอ่ะนะคะใส่ไปเลยค่ะนะคะโดยประมาณนะคะโดยประมาณอ่าจ่ายบัตรเครดิตนะคะก็ตรงนี้นะคะถ้าเป็นอ่าบัตรเครดิต โดยปกติบัตรเครดิตจะให้จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าถ้าใครมีอ่าบัตรเครดิตที่เป็นผ่อนเนาะเป็นบัตรที่แบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กี่เดือนหรือมีดอกเบี้ยอะไรกี่เดือนก็ใส่ลงไปนะคะจะได้รู้ว่าอ๋อเรามีค่าใช้จ่ายอ่ะสมมติอาจารย์ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ประกันชีวิตอ่าฉันมีจ่ายประกันนะคะส่วนใหญ่ เราจะมีการซื้อประกันเนาะแล้วประกันก็จะจ่ายตามรอบประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถยนต์อ่า มีจ่ายตอนไหนใส่มาเลยอ่าเรามีต้องจ่าย ตอนเดือนพฤศจิกาอ่าใครมีลูกก็ต้องมีประกันลูกใช่ไหม นะคะต้องจ่ายเดือนไหนอะไรแบบนี้จะได้ลงถูกนะคะว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการเตรียมความพร้อมนั่นเองจะได้รู้ว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายเราอ่ะจะมีช่วงเดือนไหนล่ะ นะคะนอกจากรู้เรื่องของสภาพคล่องแล้วยังทำให้เรารู้ในการวางแผนว่าเดือนไหนเราต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเราจะได้เตรียมเงินไว้ให้เพียงพอนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะในการเติมน้ำมันอ่าเรารู้สมมติอาจารย์รู้ว่าอุ้ยเดือนสิงหาอาจารย์จะต้องมี ไปเที่ยวอ่าไปทะเลกับครอบครัวแน่นอนค่าน้ำมันจะต้องไม่ต่ำกว่า อ่าตีไว้เลยว่าสามพันนะคะในเดือนนั้นค่าอาหารจะต้องเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะจากปกติที่อยู่สัก อ่าห้าพันก็จะเป็นแบบ อ่ะ แปดพันอะไรแบบนี้สำหรับเดือนนี้นะคะเดือนที่เรารู้ว่าเอ้ยเราวางแผนว่าเราจะไปเที่ยว อื่นๆค่าที่พักต่างๆนานาอ่ะสิริรวมไปแล้วประมาณนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เดือนต่อมาค่าน้ำมันโดยปกติก็จะถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะก็เติมน้ำมันถังเดียวก็อยู่ได้ทั้งเดือนก็ประมาณพันห้านะคะแบบนี้เป็นต้นอืม ค่าอาหารก็อยู่ประมาณนี้ห้าพัน นะคะราวๆนี้นะคะ อ่ะใส่ไปนะคะ ไม่ใช่ใส่เหมือนจานนะทุกคนนะคะทุกคนไม่ได้ใส่เหมือนดิฉันนะคะอันนี้เอาตามข้อมูลของตนเองไปเลยนะจ๊ะอ่าเรียบร้อยสมมุติว่าเรียบร้อยแล้วเรากรอกได้ ใครคิดว่าไม่ครบถ้วนหมวดตรงนี้ไม่ครบถ้วนคุณสามารถเอามาลงเพิ่มเติมได้นะคะเพราะบางทีเนี่ยบางคนแจกแจง รายได้เนี่ยมีบรรทัดเดียวก็จริงแต่รายจ่ายเนี่ยยาวเป็นหน้าก็มีนะคะเนาะดังนั้นก็แจกแจงตาม ค่าใช้จ่ายของตัวเองเลยนะจ๊ะอ่ะคราวนี้สะทำยังไงต่อมาจ๊ะเราจะต้องดูเงินคงเหลือใช่ปะ การ calculate เมื่อกี้บอกสูตรไปแล้วว่าเป็นอะไรคะ เงินรายรับก็คือเงินเดือนลบเงินออมลบรายจ่ายคงที่ลบรายจ่ายผันแปรจะเป็นเงินคงเหลือนั่นเองดังนั้นทุกคน สักครู่นะคะ โอเคขออภัยนะคะใส่ข้าวสักเล็กน้อยนะคะอ่ะมา ใดๆคือ เครื่องคิดเลขต้องมาจาก สามหมื่นห้า ลบ สามพันห้า ลบ หกพันห้าร้อย ลบ สามพัน ลบแปดพัน ลบห้าพันอ่า อู้รอดนะคะเดือนแรกอ้าย เอากดผิดเอา ใดๆคือ เครื่องคิดเลขไม่เสถียรแย่จัง นะคะ พัน สามพัน อ่าของทุกคนนะคะสามารถ calculate ของตัวเอง ได้เลยนะคะลบสามหมื่นห้า โอเคเดือนแรกเราจะเหลืออยู่ เก้าพัน อ่ะต่อมาจ้ะ ต่อมาจ้ะ ลบ สามห้า แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ลบหกห้า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะลบ เก้าเก้าห้าปุ๊บ อ่านะคะ เดือนนี้ก็เป็นบวกอีกนะคะอ่ะเดือนนี้ก็เป็นบวกอีกจริงไหมนะคะอ่ะอันนี้ตัวเลขสมมติ <laughs> ได้เด็กตัวเลขสมมติอ่ะเดือนนี้เราจะติดลบแล้วจ้ะ เดือนนี้ติดลบนะคะ สี่พันห้าร้อยอ่ะ เดือนต่อไป ก็เป็นบวกอยู่นะคะอ่าเดือนต่อไปก็เป็นบวกอยู่ แบบนี้แปลว่าอะไรนะคะแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยสภาพคล่องโดยรวมอะยังมีอยู่นะอ้าวทำไมล่ะจารย์ ก็มีเป็นลบอยู่เดือนนึงไม่ใช่หรอก็มันเกิดการสะสมสภาพคล่องไงคะ สะสมสภาพคล่อง เก้าพัน บวก หมื่นห้าพัน บวก หมื่นห้าพัน มาจ่ายประกันเดือนนี้โอเคนะไหว ไหวอยู่นะคะไหวอยู่แบบนี้แสดงว่าเฮ้ยมีสภาพคล่อง นะคะมีสภาพคล่อง ที่จะนำไปสู่ การสะสมนะคะเพื่อทำให้เกิดความมั่งคั่งได้นั่นเองนะง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะอันนี้ก็คือ เป็นเรื่องที่ทุกคนนะคะควรทราบแล้วก็วันนี้ก็เอามาแชร์กันนะคะว่าการทำงบการเงินส่วนบุคคลนะคะเราไม่ได้ทำสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วแต่เราจะทำล่วงหน้าอย่างน้อยหกเดือน ใครทำได้สิบสองเดือนยิ่งดีค่ะจะได้รู้ว่าเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเมื่อไหร่ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวเนาะถือว่ามีภาระแล้วที่จะต้องรู้ว่าเฮ้ยค่าเทอมต้องมา ค่าหนังสือต้องมาค่าเรียนพิเศษต้องมาแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะให้ มีสถานะ นะคะทางการเงินที่ไม่เป็นปัญหานั่นเองค่ะเนาะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องง่ายๆเลยนะนะคะก็คือเรื่องของงบการเงินส่วนบุคคลนะคะการที่เราจะมีสภาพคล่องแล้วนำไปสู่ความมั่งคั่งได้นั่นเองค่ะฝากด้วยนะคะสำหรับช่องสาระความรู้นะคะการเงินอาจารย์ฝนค่ะแล้วพบกันใหม่สำหรับสาระน่ารู้ในครั้งหน้านะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย